ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลอตนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมถุนนะครับ ประจำวันที่หนึ่ง จนถึงวันที่สิบห้านะครับ มิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริง ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไป แต่เราจะใช้ไพ่นะครับ พระศิวะมหาเทพมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้น และถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานั่นเองนะครับ เอาละนะครับ ชาวราศีเมถุนเนี่ยจะมีดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับ ก็คือดาวพระจันทร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนในราศีกรกฎนะครับ แน่นอนครับ ดาวจันทร์ใช้เวลาในการโคจรเนี่ยสองวันครึ่งสองวันครึ่งนะครับ นั่นก็หมายความว่านะครับ เราก็ไม่สามารถจะจับได้ว่าท่านไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนนะครับนะ เว้นแต่ว่าท่านใดมีการผูกดวงนะครับ รู้ว่าดาวจันทร์ท่านเนี่ยอยู่ในภพไหนเรือนไหน และถ้าเกิดว่ามีดาวจันทร์ไปสัมพันธ์ดี นะครับนะ ไม่ได้สัมพันธ์กาลกินีเนี่ยนะเฮงท่านก็เก็บเป็นสถิติไว้ ถ้าไม่ดีเจออะไรยังไงท่านก็เก็บสถิติไว้อย่างเงี้ย เอาไว้ดูดวงตัวเองได้เกี่ยวเรื่องของการเงินนะสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเราจะเอาไพ่พระศิวะมหาเทพนะครับ องค์พ่อเนี่ยช่วยแนะนำภาพรวมและกันเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองว่าชาวราศีนะครับเมถุนเนี่ยจะหาเงินหาทองได้แบบปังปุริเยเปปุริยังเนี่ยนะครับ ต้องเป็นไปในลักษณะแบบไหนนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ โอ้ได้ไพ่ดี นะครับพระฤหัส นะครับกับพระพุธนะก็คือเลขห้าสี่นะอ่านะครับเอาละเลขห้าสี่จริงๆเป็นเลขนักปราชญ์นะครับนะเป็นเลขนักปราชญ์ครบเครื่องในเรื่องของสติปัญญาครบเครื่องในเรื่องของนะครับการสื่อสารนะครับการเจรจานะครับดาว เลขห้าสี่เนี่ยถือว่าเป็นเลขมงคลนะครับรวมกันได้เลขเก้านะครับอันนี้ก็ถือว่าดีนะก็คือพูดง่ายว่าค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะครับโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของความสมบูรณ์นะครับในเรื่องของการเจรจาสื่อสารนะครับรวมทั้งเรื่องของความรู้ความสามารถใช้ความรู้ความสามารถตัวเองเนี่ยและสื่อสารออกมาได้อย่างถูกต้องออกมาได้อย่างดีเยี่ยมนะครับก็เหมาะสำหรับการสอนบอกกล่าวอะไรประมาณนี้อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า ชาวราศีเมถุนเนี่ยนะครับดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวอะไรก็ปรากฏว่าดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวตัวเองนะครับคือในราศีเมถุนเนี่ยเราจะเรียกว่าภพตนุนะครับที่แปลว่าตัวเองนะครับแล้วก็อีกภพเรือนหนึ่งในราศีกันเนี่ยนะครับเราจะเรียกว่าภพพันธุนะฮะที่แปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์นะครับหรือหรือการศึกษาก็ได้นะครับ แล้วก็อีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยมาจากในราศี นะครับธนูเราจะเรียกว่าภพปัตตนินะครับที่แปลว่าคู่ค้าคู่สุดคู่สัญญาอีกภพเรือนหนึ่งก็มาจากราศีมีนนะครับเราเรียกว่าภพกัมมะนะครับในเมื่อเราได้นะครับทั้งตัวเราทั้งครอบครัวทั้งคู่ครองนะครับโอ้แล้วก็ทั้งเรือนกัมมะนี่เข้าเกณฑ์หนึ่งสี่เจ็ดสิบเลยนะโอ้โหหนึ่งสี่เจ็ดสิบนี่ถือว่าได้ห้าสี่นี่ถือว่าดีนะครับนั่นก็หมายความว่านะครับคุณจะประสบผลสำเร็จเรื่องของการเงินเนี่ยก็อยู่ที่ว่าตัวของคุณเองเนี่ยนะครับนะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานหรือเปล่านะครับโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาหรือเปล่าโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานการศึกษาความรู้ความชำนาญการพิเศษหรือเปล่านะครับนะพยายามใช้ศักยภาพของตัวเองนะครับนะไปนำเสนอนะครับให้เกิดเงินเกิดทองในลักษณะต่างๆก็ด้วยความที่นะครับห้าสี่เนี่ยนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนเนี่ยเขาเรียกว่าเข้าเกณฑ์หนึ่งสี่เจ็ดสิบนะซึ่งเป็นเกณฑ์เขาเรียกเป็นเกณฑ์แห่งความอุดมสมบูรณ์หรือประสบผลสำเร็จนั่นเองนะหลักๆเลยก็จะข้องแวะกับตัวเราครอบครัวแล้วก็คู่สัญญาแล้วก็เรื่องของการงานนะเราดูซิว่าตามความหมายดาวเลยก็คือดาวพฤหัสดาวสื่อดาวพฤหัสดาวครูดาวปัญญาดาวความรู้ดาวพุธดาวสื่อสารนะเราพอที่จะเอาความรู้ความสามารถศักยภาพของเราเนี่ยนะครับไปนำเสนออะไรยังไงได้บ้างนะครับแต่ว่าเราต้องทำถ้าเราอยู่เฉยๆเราจะไม่ไม่ได้อะไรนะครับพยายามใช้ความรู้ความสามารถของตัวเราเองเนี่ยนะครับไปทำให้เกิดเงินเกิดทองเกิดรายได้ตามศักยภาพของตัวเองนั่นเองนะไพ่ก็มาแนะนำประมาณนี้อ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของนะครับคู่ครองนะครับดาวคู่ครองเนี่ยก็คือดาวนะครับพฤหัสบดีนะครับเราจะเรียกว่าภพปัตตนินะครับก็ตอนนี้สถิตนะครับทับลัคนาเลยนะอยู่ในราศีเมถุนเขาเรียกปัตตนิมาทับลัคนานะครับก็แสดงว่านะครับชาวราศีเมถุนเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ คู่ครองที่ตามใจนะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ ความรักนะมีคนมาตามจีบตามชอบคุณนะครับอยู่ที่ว่าคุณเองจะโอเคหรือเปล่านะก็พยายามมีเหตุผลอย่าเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปนะครับเพราะคนที่เข้ามาหาเราเนี่ยในตำแหน่งเนี่ยเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งปากก็จริงแต่สำหรับชาวราศีเมถุนเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยยังได้ตำแหน่งนะครับพิเศษ เราเรียกว่าตำแหน่งองค์เกณฑ์นะฮะองค์เกณฑ์ก็แปลว่าเป็นเกณฑ์แห่ง อุดมสมบูรณ์นะครับเป็นเกณฑ์แห่งความเจริญก้าวหน้านั่นเองนะครับคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้ คนที่เก่งคนที่มีความรู้ความสามารถเนี่ยแต่เขายอมคุณ นะฮะในลักษณะต่างๆนั่นเอง นะก็อยู่ที่ตัวเองนะครับว่าจะเลือกใครอะไรยังไงก็ถ้าตามดาวก็ต้องเลือกคนที่เป็นความหมายตามดาวพฤหัสนะครับคนที่มีหลักการนะครับเป็นคนที่มีความรู้ นะครับแล้วก็เป็นคนที่มีเหตุผลนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าชาวราศีเมถุนเนี่ย ช่วงนี้นะครับคุณก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้คู่ค้านะครับคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองที่มีศักยภาพนั่นเองนะถูกอกถูกใจนะหรืออาจจะพบรักกันเพราะว่าให้คำปรึกษา นะแล้วก็ ปรับปลื้มในเรื่องของมุมมองความคิดอ่าอะไรประมาณนี้คือเข้าไปแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆหรือช่วยเหลืออะไรต่างๆประมาณนี้ทำให้เกิดความรักกันก็ได้นะสำหรับคนที่เป็นโสดนะสำหรับคนที่เป็นคู่ครองกันอยู่แล้วช่วงนี้คู่ครองก็มีเกณฑ์ที่จะนะครับลมหวนนะกลับมาอาจจะเคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันก็อาจจะกลับมาขอโอกาสขอคืนดีอันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับด้วยความที่ดาวเจริญปัตตนิมาถึงตัวแล้วถ้าเกิดว่าเขาพร้อมที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลง นิสัยนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปเราก็สามารถที่จะลองดิวกันได้ลองคุยกันได้ลองเจรจากันได้นะก็ไม่ได้เสียหายอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะได้คู่ที่ดีประมาณนี้นะครับดีไหมก็ดีมาก <laughs> นะเพราะดาวพฤหัสได้ตำแหน่งเอ่อนละอุดมเกณฑ์นะครับเป็นเกณฑ์ที่ดีนะในรอบเอ่อสิบสองปี ตำแหน่งนี้ถือว่าดีนะครับนะมีเกณฑ์ได้คู่ที่ดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าองค์พ่อพระศิวะจะแนะนำเรื่องคู่ยังไง อ่านะครับได้ดาวพระศุกร์นะครับกับดาวพระเสาร์ นะเขาเรียกคู่หกเจ็ดนะครับคู่เจ็ดนี้เป็นคู่เส้นศัตรูนะ นะครับเป็นคู่เส้นศัตรูก็คือ หลักๆเลยในเรื่องของความรักหรืออะไรประมาณนี้นะครับนะด้วยความที่ มันเป็นดาวคู่เส้นศัตรูหมายถึงว่า เหมือนคู่เรากับแฟนเราเนี่ยมันยังมีอะไรที่จะต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันอยู่นะครับนะอะไรเป็นข้อดีข้อเสียรับได้รับไม่ได้อะไรยังไงก็คือมันจะต้องมีการเปิดใจคุยกันนะครับว่าเออเราคบกันมาลักษณะประมาณนี้ฉันชอบข้อดีเธอด้านนี้ฉันชอบข้อเสียเออฉันไม่ชอบข้อเสียเธอด้านนี้นะครับนะก็ลองปรับลองจูนกันนะครับมันถึงจะคบกันได้เพราะการที่เราได้คู่ เอ่อหกเจ็ดหรือดาวพระศุกร์พระเสาร์เนี่ยมันเป็นคู่เส้นศัตรูมันเป็นคู่ที่ไม่สมหวังมันเป็นคู่ระทมทุกข์นะครับแล้วมันก็ส่วนใหญ่ก็มันจะเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ด้วยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของ เอ่อความพึงพอใจในลักษณะต่างๆนะส่วนใหญ่ก็หกเจ็ดก็จะมี ในลักษณะของมือที่สามมือที่สี่ เยอะเหมือนกันโลกสองใบสามใบเยอะเหมือนกันนะครับก็พยายามคุยกันตกลงกันว่ามันไปได้ไหมถ้าถ้าไปได้ก็คบกันถ้าไปไม่ได้ก็จะแปลสถานะเป็นเพื่อนเป็นฝูงเป็นอะไรยังไงกันก็ได้นะครับนะก็ลองดูนะครับการที่เราได้หกเจ็ดเนี่ยมัน มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ นะครับก็เรามาดูต่อนะครับเหตุผลมันเกิดจากอะไร คือตามความหมายของภพเรือนแล้วกันนะ ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านมาจากเจ้าเรือนวินาศนะครับในราศีพฤษภนะครับวินาศก็แปลว่าความเสียหายความไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ความประมาทเลินเล่อนะครับนะแล้วก็อีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยนะครับท่านมาจากในราศีตุล อันนี้คือชัดมากเลยมาจากเรือนปุตตะนะครับที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาความคึกคะนองนะแล้วก็เรื่องของกิ๊กเรื่องของมือที่สามอันเนี้ยสำคัญนะครับการที่เราจะได้คู่ครองที่ดีเนี่ยเราจะต้องลดในเรื่องของตรงนี้นะครับเราต้องมีการคุยมีการเจรจานะครับนะทีนี้เนี่ยจะตกลงปรงใจหรืออะไรยังไงเนี่ยมันต้องมีความคือมันต้องตั้งสัจจะกันพอสมควรว่าเออเราก่อนนั้นนั้นเป็นยังไงก็เป็นไป นะครับต่อจากนี้ก็คือหยุดอ่าไม่ไม่ยุ่งกับอะไรก็ว่ากันไปนะครับต้องคุยกันก่อนถ้ามันไม่คุยเดี๋ยวมันจะมีปัญหาในเรื่องของชีวิตคู่นะครับได้นะครับเพราะว่าการที่เราได้ไพ่หกเจ็ดเนี่ยนะมันไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นะครับดาวศุกร์ก็มาจากภพวินาศนะครับที่แปลว่าความเสียหายปุตตะก็แปลว่าความคึกคะนองนะครับแล้วดาว พระเสาร์เองเนี่ยนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนก็มาจากเรือนมรณะนะครับที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจเนี่ยนะก็ถ้าเกิดคนไหนที่มีปัญหาเกี่ยวเรื่องของรักหลายๆใบเนี่ย นะครับคุณก็อย่าไปเข้าไปยุ่งเข้าไปข้องเข้าไปแวะเลยดีกว่า นะครับนะในกรณีที่ยังมีทางเลือกนะแต่สำหรับบางคนที่ไม่มีทางเลือกก็มันก็เป็นอีกอย่างนะเพราะบางทีมันแบบเป็นภาวะจำยอมมันเป็นอะไรที่มันพลาดไปแล้วเสียไปแล้ว รักไปแล้วชอบไปแล้วอะไรไปแล้วนะในเมื่อเราเลือกแล้วอะไรแล้วเนี่ยนะเราก็ต้องยอมรับผลที่มันจะเกิดขึ้นนะครับก็ส่วนใหญ่ก็หลักๆเราไปแก้ไขที่เขาไม่ได้ นะครับเราก็แก้ไขที่ตัวเรานะครับปรับจิตปรับใจให้ตัวเองให้มีความสุขนะครับอยู่กับสิ่งปัจจุบันของเรานะไม่ต้องไปนั่งคิดถึงสิ่งที่มันผ่านไปแล้วมันจะกลายเป็นใบมีดกรีดเฉือนจิตใจเรานะมันไม่มีประโยชน์อะไรก็แล้วแต่ที่มันเชื่อมโยงกับคนอื่นขอให้นึกเสมอว่าเรามีอิทธิพลแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเมื่อเขาไม่ยอมหยุดในเมื่อเขาไม่ยอมเลิกต่อให้คุณร้องไห้เป็น สายเลือดจนเลือดจนหมดตัวเขาก็ไม่ยอมเปลี่ยนเพื่อคุณอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคุณปรับจิตปรับใจซะให้ดีในกรณีที่คนไม่มีทางเลือกนะบางคนไม่มีทางเลือกจริงเช่นแบบพลาดไปแล้วท้องมีลูก อย่างเงี้ยแล้วตัวเองก็ไม่มีงานทำไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะพ่อแม่ก็ ไล่ออกขับไล่ออกคือแบบมันไม่มีมันหลังชนฝาแล้วไม่มีอะไรแล้วอะ นั่งเสียใจไปมันก็เท่านั้นนะครับนะมันก็ไม่มีอะไรปรับใหม่ ปรับมุมมองใหม่ปรับความคิดใหม่นะครับอยู่กับตัวเองหาความสุขให้กับตัวเองพยายามนึกข้อดีของเขา ของเราเนี่ยประมาณนี้ถ้ามันไม่ถ้ามันไม่มีอะไรจริงๆเลยก็ เออก็พูดยากนะ <laughs> เพราะพวกนี้มันเป็นเรื่องของวิบากกรรมของแต่ละคนนะครับประมาณนี้แล้วกันอ่ะนะเพราะพยายามทำความเข้าใจตกลงกันแล้วกันนะครับอ่ะต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของการงานนะครับนะเรื่องของการงานเนี่ย ก็คือดาวพฤหัสบดีเหมือนกันนะเขาเรียกเป็นดาวจุลเรือนกัมมะในราศีมีนนะโอ้โหนี่มาทับลัคนาเลยนะเขาเรียกว่างานถึงตัวเลยตำแหน่งองค์เกณฑ์เลยโอ้โหมีเกณฑ์ที่จะได้งานใหญ่โปรเจกต์ไงนะครับคนตกงานมีเกณฑ์ได้งานนะขอให้คุณมีความรู้ขอให้คุณมีความขยันขอให้คุณมีความตั้งใจนะใช้ความรู้ความสามารถศักยภาพของคุณเต็มคาราเบลนะคุณจะสามารถประสบผลสำเร็จเรื่องของการงานคิดหวังเกี่ยวเรื่องของการอะไรยังไงก็สุดแท้แต่เนาะผมมองว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยเป็นหนึ่งในราศีที่โชคดีนะครับจากการที่ดาวพฤหัสมาทับลักษณ์แล้วได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ประมาณนี้นะถือว่า ถือว่าค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะพยายาม นะครับตั้งใจดีๆเกี่ยวเรื่องของการงานคุณมีโอกาสสำเร็จสำเร็จแบบว่าสูงส่งด้วยในรอบสิบสองปีเนี่ยนะดาวพฤหัสเนี่ยก็ถือว่าได้ตำแหน่งนะครับองค์เกณฑ์ที่เด่นจริงๆนะครับกว่าจะมาได้นี่ถือว่ายากนะครับก็ต้องรอถึงสิบสองปีเมื่อมาแล้วอยู่ตรงนี้กับเราหนึ่งปีคุณพยายามเต็มที่นะครับเกี่ยวเรื่องของการงานนะครับแล้วชาวราศีเมถุนโชคดีตรงที่ว่าเขาประเคนมาหาเราไม่ว่าจะเป็นเรือนคู่ครองก็มาหาเราไม่ว่าจะเป็นเรือนการงานก็มาหาเราทีนี้อยู่ที่ตัวเราแล้วเองพยายามพัฒนาศักยภาพตัวเองให้คู่ควรนะครับกับงานที่เราจะได้รับมาในอนาคตนะครับประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไพ่องค์พ่อจะแนะนำเรื่องนี้อย่างไรนะครับ โอเคนะครับได้พระเกศนะครับกับพระราหูเก้าแปดนะครับเก้าแปดเห็นไหมเตรียมรับเลยเห็นไหมนอนสบายสบายชิวๆแหมน้ำอมฤตนี่เป็นสีทองเลยนะนะครับท่วมตัวเลยอ่ะนะฮะก็คือหลักเกณฑ์เลยคือขอให้คุณมีความเชื่อ นะครับว่าคุณเก่งจริงขอให้คุณมีความเชื่อว่าคุณมีศักยภาพขอให้คุณมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นและที่สำคัญขอให้มีศรัทธาในตัวเองมีความเชื่อมั่นในตัวเองว่านะครับเราเป็นคนที่มีความรู้ ความสามารถศักยภาพนะครับอันนี้ก็คือถือว่า คือไพ่ใบนี้เป็นไพ่ชำนาญการพิเศษเลยนะครับไพ่พระเกศกับราหูเนี่ยเขาเรียกเป็นราหูทรงยศนะครับเต็มเครื่องเต็มองค์เลยนะครับแต่ตรงนี้ขึ้นด้วยดาวเกตไม่ได้ขึ้นด้วยราหูเนาะนะครับก็คือดาวพระเกตขึ้นต้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของศรัทธาความเชื่อนะครับพระราหูเป็นดาวมัวเมาลุ่มหลงหรือความตั้งใจจริงก็ได้นะครับนะคุณเนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะประสบผลสำเร็จขอให้คุณมีความมั่นใจแล้วถอดตามภพเรือนแล้วเนี่ยนะพระเกศไม่มีเรือนตัดไปจะแฝงตามเรือนพระราหูซึ่งพระราหูถือว่าเป็นเรือนที่ดีสำหรับชาวราศีเมถุนคือมาจากในราศีกุมซึ่งเป็นภพสุภะที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้านะครับนั่นก็หมายความว่ารวมทั้งความชำนาญการพิเศษสิ่งถนัดนะครับสิ่งที่สำเร็จนะสิ่งที่คุณทำได้เก่งหรือชำนาญกว่าคนอื่นนะครับนะจะนำพามาซึ่งนะครับความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะครับคนเราเนี่ยจะประสบผลสำเร็จได้เนี่ย นะครับมันต้องอยู่ที่ความชอบ ความชอบส่วนหนึ่งนะ ถ้าคุณชอบอะไรเนี่ยคุณจะทำอะไรได้สำเร็จ นะครับแล้วก็เกิดจากความชำนาญอ่าถ้าคุณชำนาญอะไรแล้วเนี่ย มันจะทำอะไรได้เร็วได้คล่องนะแต่มันก็เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ มันก็เกิดจากความฉลาดนั่นแหละ อีกทีมันเกิดจากความฉลาดฉลาดเรียนรู้ฉลาดหาทริคหาอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดมีทั้งชอบ นะครับมีทั้งชำนาญแล้วก็มีทั้งความฉลาดแล้วก็ถ้าคุณเข้าข่ายสามหลักนี้ได้แล้วก็ไม่ว่าอะไรในโลกคุณก็ทำได้หมดนะครับนะประมาณนี้นะอ่ะก็โอเคนะครับก็เรื่องงานไม่มีปัญหาอะไรนะขอให้ตั้งใจขอให้มีความศรัทธานะครับต่อไปปัญหาอุปสรรคนะครับก็คือดาวอังคารท่านเป็นดาวเจ้าเรือนอริในราศีพิจิกนะมาสถิตอยู่ในราศีสิงห์เราเรียกว่าอริไปอยู่ในเรือนสหชะ นะครับก็ระมัดระวังหน่อยนะครับเพื่อนฝูงสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดอาจจะนำความลำบากอึดอัดใจนะครับความไม่สบายใจลักษณะต่างๆมาให้ นะครับแล้วก็พยายามหลีกหลีกเลี่ยงเลี่ยงคนที่ไม่มีเหตุผลนะครับดาวอังคารเป็นดาว ใช้อารมณ์นะครับเป็นธาตุลมใช้อารมณ์ดาวรุนแรงดาวทะเลาะนะเป็นเทพเจ้าสงครามนะบางทีเราเจอเพื่อนอาจจะไม่ค่อยมีเหตุผลอาจจะแบบเอะอะมะเทิงนะครับหรือทำอะไรขาดความยั้งคิดนะครับ อันเนี้ยอยู่ห่างๆนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนที่ออกแนวเกเรอะไรประมาณนี้นะอย่างคำโบราณว่าคบคนพาลพาลไปหาผิดนะครับพบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลอะไรประมาณนี้นะก็อาจจะทำความลำบากอึดอัดใจมาให้นะครับพยายามหลีกหลีกเลี่ยงนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดมีเพื่อนนะครับที่ค่อนข้างจะออกแนวเกเรก็อยู่ห่างๆหน่อยนะครับจะได้ไม่สร้างความลำบากเดือดร้อนให้เรานั่นเองนะครับนะอ่ะโอเคมา เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไพ่องค์พ่อพระศิวะนะครับจะแนะนำอะไรเกี่ยวเรื่องของปัญหาอุปสรรคของเรานะครับที่เกี่ยวกับสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดพี่น้องท้องเดียวกันนะครับนะมันพูดยากอ่ะน้ำท่วมปากนะครับนะอ่ะโอเคได้พระอังคารกับดาวพฤหัสนะดาวสามดาวห้านะครับอันนี้เป็นคู่สมพลนะ คู่สมพลก็คือการร่วมมือกันโอ้แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับก็คือ เขาเรียกว่าคู่สมพลเนี่ยก็คือการร่วมมือกันในลักษณะต่างๆนะเขาบอกแล้วว่าอลินะครับไปอยู่ในเรือนสหชะและได้ไพ่ความร่วมมือในลักษณะประมาณนี้เนี่ยนะครับนั่นก็หมายความว่าตัวของเราเองเนี่ยคือ ถ้ามีมิตรมีสหายหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะที่ค่อนข้างที่จะฉุดรั้งความเจริญก้าวหน้าคุณนะครับหรือทำให้คุณเองเนี่ย ไม่ประสบผลสำเร็จในชีวิตนะครับคอยขวางคอยอะไรประมาณนี้นะฮะนะครับอันนี้ก็พยายามหลบหลบหลีกหลีกเลี่ยงเลี่ยงนิดนึงนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะครับเพราะการที่เราได้คู่สมพลเนี่ยมันแปลว่ามันแปลว่าการร่วมมือ และไอ้คำว่าร่วมมือเนี่ยมันก็มีให้เราเลือกว่าเราจะร่วมมือกับคนที่เอ่อพร้อมหรือว่าคนที่ไม่พร้อมนะเราสามารถเลือกได้นะครับทีนี้เรามาเกาะมามาจับนะครับตามดาวเลยก็คือดาวอังคารท่านมาจากเจ้าเรือนอริในราศีพิจิกนะครับแล้วก็มาอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยอันนี้ดีในราศีเมษเนี่ยเราจะเรียกว่าภพลาภะที่แปลว่าราผลผลประโยชน์รายได้นะโอกาสรายได้สองรายได้สามอันนี้ดีนะดาวพฤหัสก็มาจากภพเรือนที่ดีมาจากเรือนคู่สัญญาในราศีธนูมาจากเรือนการงานในราศีมีนนะครับนั่นก็หมายถึงว่านะครับการที่ตัวของเราเนี่ยเกี่ยวเรื่องของปัญหาหรืออุปสรรคที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราเนี่ยมันเกิดจากการไม่ได้การรับความร่วมมือเท่าที่ควรนะครับจากเพื่อนนะครับนะจากสังคมนะครับจากคู่สัญญาจากเรื่องของการงานนะครับเรารู้แล้วว่ามันเกิดปัญหาจากลักษณะประมาณนี้นะคุณก็แก้ไขไปทีละว่าเปาะถ้าเพื่อนร่วมงานนะครับคอยฉุดรั้งคุณก็อาจจะขอฉายเดี่ยวไปบอกเจ้าเฒ่าแก่ว่าเออเราเนี่ยหรือหรือหัวหน้างานหรืออะไรก็ได้ขอทำงานคนเดียวเพราะว่าคนนี้กับเรามันจริตมันไม่เหมือนกันมันไม่ตรงกันไม่อะไรประมาณนี้แต่ก็อย่าไปใส่ไข่เขานะว่าเขาไม่ดีอย่างนี้เอาเป็นว่าจริตหรือทำงานร่วมกันไม่ได้อะไรประมาณนี้นะนะประมาณนี้นะแล้วก็เรื่องของคู่สัญญาคุณก็ดูซิเรื่องคู่สัญญาเกี่ยวเรื่องของการงานเนี่ยเขามีเงื่อนไขอะไรมีนัยยะอะไรซ่อนเร้นไหม นะข้อเสนอที่เราให้ไปมันเป็นยังไงสู้บริษัทอื่นได้ไหมอะไรยังไงนะครับคือหาให้มันออกหาให้มันได้ว่าไอ้ปัญหาต่างๆเนี่ย มันคืออะไรนะถ้าเราหาได้แล้วเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาเรื่องงานเรื่องอะไรก็จะไม่มีปัญหาแต่ที่แน่ๆเนี่ยในปัญหาอุปสรรคสำหรับชาวราศีเมถุนเนี่ยให้ระมัดระวังนะครับคนสนิทคนใกล้ชิดนั่นเองนะครับที่จะมาฉุดความเจริญก้าวหน้าของเรานะครับนะอ่ะประมาณนี้เอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมครับผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอเข้ามาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจ ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตาม นะครับนะท่านใดสนใจที่จะดูดวงกับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ นะก็คือโปรโมชั่นอยู่ที่หกสิบนาทีห้าร้อยบาทเป็นลักษณะของการจองคิวนะครับก็รันตามคิวไปนะครับเป็นการจองคิวล่วงหน้าสำหรับท่านที่จะดูเลยนะวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็จะอยู่ที่ นะครับราคาปกติเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทหกสิบนาทีนะครับผมดูเฉพาะโหราศาสตร์ไม่ไม่รับไม่รับดูไพ่นะครับนะถึงแม้ผมจะเป็นคนที่คิดค้นวิชาไพ่พระศิวะมหาเทพก็เถอะแต่ว่าผมถนัดโหราศาสตร์มากกว่าผมเป็นอาจารย์สอนวิชาโหราศาสตร์ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับจะถนัดถนัดโหราศาสตร์มากกว่านะครับนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทรอตสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลอดนะครับ อันนี้นะครับเราจะเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ ดวงพิชัยสงครามเนี่ยก็จะเป็นการนะครับใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดเรานะครับจัดทำขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นการบูชาดวงเรานั่นแหละครับนะท่านที่นะครับรู้สึกว่าดวงไม่ดีดวงตกนะครับ ติดขัด ขัดสนอะไรประมาณนี้ก็สามารถนะครับจัดทำดวงพิชัยสงครามนะครับเพื่อเสริมเคล็ดมงคลต่างๆนะครับ ก็จะส่งผลให้นะครับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ได้รับการคลี่คลายนะครับ หนักกลายเป็นเบานั่นเองนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อนะครับเข้ามาได้ตามนะครับไลน์ตรงนี้เลยนะครับนะก็จะเป็นการเสริมดวงชะตานั่นเองครับ